หลังจากที่ Drive Tripper ได้ทดลองขับในรุ่น S-HYBRID ซึ่งเป็นรุ่นที่นำเข้ามาขายจากมาเลเซียนะครับ แต่คันนี้คือ e-POWER SERENA ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคัน โดย NISSAN SERENA นั้นจะมีจำหน่ายเพียง สอง รุ่นเท่านั้นนะครับ คือ S-HYBRID แล้วก็ตัว e-POWER ราคาใน S-HYBRID นั้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท SERENA e-POWER ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ทั้งสองรุ่นมีจุดเด่นที่ประตูหลังแยกเปิดได้ ไปที่คำว่านิสสัน คลิกข้างล่างนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมา สามารถที่จะขยับขนของได้อย่างสะดวก ส่วนการปิดก็มีสายรั้งและรวมถึงมือจับ ความต่างกันของราคา สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท ที่เราเห็นได้ชัดเจนนั่นคือสีตัวถัง การตกแต่งภายนอก ประตูสไลด์แฮนด์ฟรียังมีจุดเตะปิดที่แตกต่างกัน ทั้งรุ่น S-HYBRID และ e-POWER สามารถที่จะเปิดประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งจากการเตะคลิกเซนเซอร์ โดยตัว S-HYBRID นั้นจะต้องเตะเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ใต้ด้ามเปิดด้ามปิด แต่สำหรับตัว e-POWER เราสามารถที่จะเตะเปิดปิดได้ที่เสา B นะครับ ถ้าเป็นตัว S-HYBRID นะครับ ต้องมาเตะตรงนี้ครับ ผมได้สาธิตในคลิปรีวิวแล้ว แต่ถ้าเป็นตัว e-POWER เตะที่เดิมเลยครับ เราไม่ต้องเคลื่อนย้าย เรียกว่าสะดวกกว่ากันมากเลยครับ SERENA S-HYBRID เตะเท้าเข้าไปที่ด้านล่างนะครับ ขอบของประตูโดยให้ตรงกับแนวที่ด้ามเปิดประตู ก็จะสามารถเปิดประตูได้อัตโนมัตินะครับ ระบบก็ทำงานอย่างรวดเร็วเมื่อเราถือของพรุงพรังมา และในการที่จะปิดประตูก็ต้องเตะเท้าเข้าไปอยู่ที่ใต้ด้านล่างนะครับ ให้ตรงกับเซ็นเซอร์อยู่ที่ด้ามประตูนะครับ แต่ถ้าเตะตรงนี้ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วครับ ต้องมาเตะตรงที่ตรงประตูเลย นะครับ ทำงานได้อย่างรวดเร็ว หรือเราจะเปิดปิดประตูอีกจุดหนึ่งก็คือด้วยสวิตช์ตรงที่ด้านข้างนี้นะครับ ที่ด้ามเปิดประตูก็มีสวิตช์กดเปิดกดปิดได้ ควบคุมได้จากสวิตช์แยกซ้ายแยกขวากดรีโมทได้เลย ถ้าสวิตช์ ไปด้านบน หรือว่าสวิตช์ลงมาด้านล่าง ประตูไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีสไลด์ก็จะไม่ทำงานนะครับ ต้องให้อยู่ตรงกลางนี่นะครับ ประตูสไลด์ก็จะทำงานในระบบแฮนด์ฟรี SERENA e-POWER ไฟหน้าและหลังเป็นแบบ Full แอล อี ดี ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้า แอล อี ดี SERENA S-HYBRID ไฟหน้า แอล อี ดี Projector ไฟตัดหมอกหน้าพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน SERENA e-POWER กระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำเงา พร้อมแถบโครเมียมดีไซน์แบบ Next Generation V Motion SERENA S-HYBRID ประตูคู่หน้าเปิดได้กว้างเกือบ เก้าสิบ องศามีความกว้างมาก เดินเข้าออกได้อย่างสะดวกที่มุมกันชนหน้ามุมกันชนท้าย รวมถึงที่กระจังหน้าตกแต่งด้วยสีดำเงารวมถึงโครเมียม ในรุ่น e-POWER ก็มีหลังคาสีดำนะครับเป็นตัวเลือก และภายนอกที่เห็นได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือตัวล้อลอยถ้าเป็น S-HYBRID จะเป็นล้อลอย สิบห้า นิ้ว แต่ e-POWER เป็นล้อลอย สิบหก นิ้ว รวมถึงชุด Aero Part นะครับ ถ้าเป็น S-HYBRID ก็จะเห็นว่าที่ตัวถังด้านข้างนั้นจะแต่งชุดสเกิร์ตโป่งออกมา แต่ตัวของญี่ปุ่นฮะ e-POWER นั้นมาเบ็ดเสร็จเลยครับ แต่งได้อย่างเนียนมากเลย SERENA S-HYBRID ดีไซน์ทางด้านข้างจะเห็นว่าในส่วนหน้าเรียวตามหลัก Aerodynamic คล้ายๆรถไฟหัวกระสุน ล้อลอยดูแล้วจะมีขนาดเล็กสักหน่อยนะครับ ขนาดเพียง สิบห้า นิ้ว ยางขนาด หนึ่งเก้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า ลองเช็คลมยางดูก็อยู่ที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ปอนด์นะครับ ก็ถือว่ามากอยู่ถ้าสำหรับรถโดยทั่วไป ผมมาสังเกต แล้วก็มาดูที่ข้างประตูฝั่งคนขับ สเปคลมยางสำหรับ NISSAN SERENA นั้นอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ปอนด์ แล้วก็ลองกลับมาเติมที่ สี่สิบเอ็ด ปอนด์ครับ แต่ว่าผมเติมตอนเช้าอีกวันนึงนะครับ เพื่อให้ลมยางมันเย็น เมื่อขับด้วยความเร็ว สี่สิบเอ็ด ปอนด์ของลมยางนั้น รู้สึกว่ารถวิ่งแล่นได้ดีกว่าไม่หนืดเมื่อ ไม่หนืดเหมือนกับเราใช้ลมยางอยู่ที่ สามสิบหก หรือ สามสิบเจ็ด แต่ก็มีการเพิ่มเติมชุด Aero Part ให้ดูเป็นสปอร์ตยิ่งขึ้นที่กันชนหน้าและด้านข้างในส่วนล่างครับ ที่เป็นนูนๆสันๆออกมา การซับแรงสั่นสะเทือนแม้ว่าจะเป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้ว แกมยางก็เหมือนรถมาตรฐานรถเก๋งนะครับ แต่ว่าสามารถที่ซึมซับแรงสั่นสะเทือนมีความนุ่มนวลในการขับขี่ไม่เด้งหรือว่ารู้สึกย้วยจนเกินไป แต่นี้พูดในลักษณะของการที่ไม่มีผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ดีไซน์ที่แตกต่าง SERENA e-POWER พวงมาลัยดีไซน์ตัวดี หุ้มด้วยวัสดุหนัง ตัวอักษรนิสสันสีขาว SERENA S-HYBRID พวงมาลัยดีไซน์เดียวกับ Nissan Terra ตัวอักษรนิสสันสีดำ พวงมาลัยหุ้มหนังแต่หนังจะไม่ใช่หนังนุ่มนะครับ เป็นหนังที่แบบหนืดๆหน่อยกระชับมือ SERENA e-POWER เบรกมือไฟฟ้า SERENA S-HYBRID เบรกมืออยู่ที่เท้า และอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างจากตัว S-HYBRID นั่นก็คือถาดวางของครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันปกติเลย ถ้าเป็นตัว S-HYBRID จะมีที่วางแก้วน้ำเป็นคล้ายๆก้ามปูนะครับ แต่ขณะที่ตัว e-POWER ต้องใช้วิธีเปิดนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับ หรือปิดราบเป็นที่วางของ พิเศษที่ด้านหลังเบาะแถวที่สอง มีถาดพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำสำหรับเบาะแถวที่สาม เป็นที่พับเก็บนะครับ เป็นถาดวางของ วางสำหรับรับประทานอาหารสำหรับเด็กๆก็ได้นะครับ เมื่อเราจะพาไปท่องเที่ยว และยังมีช่องวางแก้วน้ำอีกครับเนี่ยสองจุด เราพับที่วางแก้วน้ำไปก็จะเป็นที่วางสิ่งของวางที่ขนมขบเคี้ยวต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นช่องวางแก้วน้ำก็จะเป็นคล้ายๆก้ามครับ ก้ามปูหนีบทั้งสองฝั่ง ภายในก็เป็นจุดเด่นของ e-POWER ซึ่งแตกต่างจากตัว S-HYBRID เราเปิดให้ดูหน้าจอ หน้าจอเป็นจอ สอง จอแยกเชื่อมต่อกันฝั่งละ สิบสองจุดสาม นิ้ว
เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย
ตรงนี้ดีไซน์ต่างจากตัว S-HYBRID อย่างชัดเจน ไม่มีคันเกียร์ แต่เป็นปุ่มกด P R N แล้วก็ D ทับ B และมีโหมด e-Pedal สามารถเลือกใช้ได้ โดยที่ไม่ต้องไปลิงก์กับการเลือกโหมดขับขี่ ใต้เบาะของผู้โดยสารคู่หน้าโป่งนูนออกมานะครับ ไม่เหมือนกับตัว S-HYBRID ที่จะเรียบกว่า เพราะว่าใต้เบาะของคู่หน้านั้นจะเป็นที่วางแบตเตอรี่ การแก้ไขตรงนี้เนี่ยนิสสันได้ดีไซน์ถาดวางของตรงนี้มาให้นะครับ เป็นถาดวางของ fix สำหรับการวางกระเป๋าวางพวกสมาร์ทโฟนได้ ซึ่งถาดวางของตรงนี้เนี่ยไม่มีอยู่ในตัว S-HYBRID
กล่องเก็บของบนคอนโซล ช่องวางแก้วน้ำที่มุมคอนโซล และใต้คอนโซลเกียร์ ที่ชาร์จไฟไร้สาย
ช่อง ยู เอส บี Type C หนึ่งจุด Type A หนึ่งจุด ขณะที่ปุ่มยิบย่อยนั้นก็จะมาอยู่ทางด้านขวามือของผู้ขับขี่ครับ ระบบกรองอากาศติดมาจากญี่ปุ่นโดยตรงนะครับ กรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า
ระบบฟอกอากาศพลาสมาคลัสเตอร์ ดักจับแบคทีเรียในอากาศลดฝุ่นและกลิ่น
กระจกเดียวกับนิสสันคิกสามารถที่จะมองเห็นเด็กๆได้ชัดเจนรวมถึงเราขนของสูงๆเนี่ยก็จะมีกล้องข้างหลังเวลาเราเดินทางแล้วก็ถอยหลังมองได้อย่างชัดเจน และมาตรฐานญี่ปุ่นสเปคของกระจกด้านหน้านะครับทั้งสามบานเป็นกระจกสองชั้น ป้องกันเสียงรบกวนสำหรับในตัว e-POWER ได้เพิ่มช่องใส่สมาร์ทโฟนด้านหลังเบาะคู่หน้านะครับด้านบนรวมถึงช่องวางของด้านล่างนะครับมีที่เปิดปิดเป็นช่อง ยู เอส บี Type C นะครับวัสดุเบาะก็จะแตกต่างจากรุ่น S-HYBRID โดยรุ่น e-POWER เป็นเบาะหนังมีม่านบังแดดให้เช่นเคย ตัว S-HYBRID ก็มีนะครับม่านบังแดดที่กระจก รวมถึงมีที่เท้าแขนในเบาะคู่หน้าเบาะของผู้โดยสารแถวที่สอง สามารถที่จะเลื่อนชิดกันได้เหมือนกับตัว S-HYBRID ครับในการขยับพื้นที่สัมภาระตัวคลิกก็อยู่ตรงกลางนะครับ นะฮะคลิกเลื่อนเข้ามา เบาะก็สามารถชิดกันได้นะครับ
เบาะพับอเนกประสงค์ได้หลากหลายรูปแบบ ซึ่งสาธิตการพับเบาะไว้ใน SERENA S-HYBRID ใต้พื้นห้องสัมภาระยังมีช่องเก็บของ SERENA S-HYBRID เครื่องเสียงจอสัมผัส สิบจุดหนึ่ง นิ้ว
ที่หน้าจอเครื่องเสียงสามารถปรับระดับได้นะครับ ปรับเอนได้ตามมุมมองแล้วก็ตามความถนัดของแต่ละท่าน
จอแสดงผลตรงกลางขนาด เจ็ด นิ้ว
ส่วนมาตรวัดข้างหน้าเป็นดิจิตอลบอกความเร็ว
มีคันเกียร์พร้อมปุ่ม Overdrive
ด้านล่างของตำแหน่งเกียร์นั้นก็มีช่องวางแก้วน้ำสองจุด สามารถที่จะใส่วางแก้วใหญ่แบบสไตล์แก้วเยติได้นะครับ พับเก็บได้และด้านล่างสุดเป็นช่องต่อไฟ
แต่ไม่มีช่องวางแก้วน้ำที่มุมคอนโซลเหมือนกับ SERENA e-POWER
ระหว่างเบาะคู่หน้าไม่มีเก๊ะวางของหรือว่าไม่มีที่พับไม่มีโต๊ะนะครับ เป็นช่องวางของทั้งหมด สาม ชั้นเลยนะครับ มีด้านบนช่องตรงกลางพร้อมช่องต่อไฟ แล้วก็เก๊ะด้านล่าง ด้านหน้ามีช่อง ยู เอส บี
Type A หนึ่งจุด
และอีกหนึ่งจุดก็คืออยู่ตรงเก๊ะวางของด้านหน้านี่ครับ
เป็น ยู เอส บี Type A
เหนือแป้นคันเร่งขึ้นมา ปกติก็จะเป็นแบบช่องเปิดฟิวส์แต่ตรงนี้ทำเป็นช่องเก็บของเอาไว้ ตรงนี้ไม่ใช่ที่ชาร์จไฟไร้สายนะครับ ตรงกลางเหนือเกียร์เป็นช่องวางของปกติ พวงมาลัยปรับสี่ทิศทาง ดึงขึ้นดึงลง ดันออกแล้วก็ดันเข้าหาตัว เป็นเบาะผ้าปรับแมนนวลสำหรับเบาะคู่หน้า เบาะคู่หน้าและเบาะคู่หลังมีที่เท้าแขนนะครับสำหรับผู้ขี่ก็มีที่เท้าแขนมาให้ด้วย ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ร่างอวบๆหน่อย ตอนนี้ปรับเบาะต่ำสุดครับ ก็จะได้ท่านั่งขับประมาณนี้สำหรับผู้ใหญ่และเด็กที่ขึ้นสู่ห้องโดยสารก็มีบันไดสเต็ปขึ้นให้นะครับ ก้าวพอดีพอดีเท้า รวมถึงมีที่จับนะครับ โหนตัวขึ้นอยู่ที่เสาบี ความกว้างของประตูด้านข้างเมื่อเปิดก็จะอยู่ในลักษณะที่สามารถที่จะขึ้นห้องโดยสารได้อย่างสะดวก โดยที่ตรงนี้ข้างๆก็จะเป็นมือจับสำหรับการผลักเปิดและปิดประตูสไลด์ด้านข้าง ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรขณะนี้นั่งอยู่เบาะแยกด้านหลังของห้องโดยสาร NISSAN SERENA ด้านข้างของเบาะก็มีสลักอยู่สองตัว สลักด้านหลังสำหรับการเอนแล้วก็พับเบาะที่ด้านหลังนะครับ แต่ตอนนี้ผมเอนได้สุดได้เท่านี้เพราะว่าด้านหลังนั้นเราได้พับเบาะแถวที่สามเอาไว้ ซึ่งเบาะแถวที่สามของ NISSAN SERENA ก็จะเป็นเบาะที่พับไว้ด้านข้างนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราเราเอนไปสุดก็จะติดอยู่ที่เราแขวนเบาะแถวที่สามเอาไว้ แต่ว่าในสลักด้านหน้านั้นเลื่อนขึ้นเลื่อนออกนะครับ ได้สุดทางนะครับ นี่ผมไปสุดทางนะฮะ เพราะว่าตามฟังก์ชันแล้วสามารถที่จะพับราบเป็นที่นอนได้ในการออกแคมปิ้งนะครับ การปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังของเบาะแถวที่สอง และมีช่อง ยู เอส บี Type A อยู่ที่ด้านหลังของเบาะคู่หน้าฝั่งละจุด กระจกเบาะแถวที่สองกว้างมาก ฉะนั้นจึงต้องมีม่านบังแดดมาให้ครับ และที่พิเศษก็คือสลักด้านล่างสุดนั้น เพื่อการที่จะนำเบาะทั้งสองฝั่งซึ่งแยกจากกันนะครับมาติดกันสำหรับการที่จะโยกซ้ายโยกขวาให้เบาะทางด้านซ้ายและด้านขวามาติดกันได้ครับ เพื่อเวลาเรานั่งโดยสารเนี่ยก็จะเป็นเบาะเดียวเลยยาวๆ ยกขึ้นนะฮะโยกเข้ามาติดตรงกลาง ซึ่งก็สามารถที่จะชิดกับอีกเบาะข้างหนึ่งได้ครับ ก็โยกได้ทั้งสองเบาะทั้งสองฝั่งเลยครับครับโยก อันนี้โยกออกขวาสุดครับ การโยกออกขวาสุดก็ไม่ล้ำแนวบันไดที่จะเดินขึ้นสู่ห้องโดยสารก็เป็นในเรื่องของความ safety ครับ ถ้าตรงกลางต้องการพื้นที่เดินเราก็เลื่อนนี่นะครับ สลักมาทางด้านซ้ายสุดของเบาะทั้งสองฝั่ง พื้นที่ตรงกลางก็เป็นพื้นที่วางของได้เพิ่มเติมขึ้นอีกครับ จะมาสาธิตการเลื่อนเบาะให้เห็นกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งสำหรับเบาะแถวที่สองเลื่อนชิดติดกันครับสลักด้านล่างสุดนะครับดันแล้วก็ดันเข้ามาซ้ายสุดได้เลยครับหรือว่าสลักเก็บไว้ตรงกลาง หรือว่าจะเลื่อนทางเบาะแถวที่สองมาก็ได้นะครับเพื่อให้เหลือพื้นที่ด้านข้างสำหรับวางของหรือว่าวางหมอนหรือว่าซุกหรือว่าผ้าห่มเข้าไปก็ได้นะครับสำหรับเด็กๆเมื่อเบาะชิดกันแล้วเนี่ยตรงกลางของเบาะก็จะมีความนูนหน่อยแต่ว่าอย่างน้อยนะครับก็สามารถที่จะเหยียดแข้งเหยียดขานะครับสำหรับเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่ที่อาจจะเมื่อยล้าในระหว่างการเดินทางไกล ประตูท้ายไม่ใช่ประตูไฟฟ้าเรามาดูนะครับว่าน้ำหนักจะเป็นอย่างไร กดคลิกแรกก็จะคลายล็อกออกมา ดันมาหน่อยครับ นิดเดียวนะครับก็จะมีโช้คอัพผ่อนแรงถึงฝั่งละ สองก้านเลยนะครับโช้คผ่อนแรงตรงนี้เนี่ยผมสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรก็ยังมีความสูงมากกว่าศีรษะของผมนะครับเหนือศีรษะก็ยังมีพื้นที่อีกถึงหนึ่งกำปั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่อเนกประสงค์และสำหรับท่านสุภาพสตรีนะครับ จะโหนมากหรือเปล่านี่ครับตรงนี้มีด้ามจับอยู่ ออกแรงนิดเดียวเองครับ สำหรับเบาะแถวที่สามนั้นจะพับไปด้านข้างนะครับมีตัวแขวนอยู่แล้วก็มีพื้นที่สามารถที่จะทำพื้นที่อเนกประสงค์ได้เดี๋ยวเราลองพับดูนะครับว่าเป็นอย่างไรขอเกี่ยวอยู่ที่ด้านมุมนะครับซ้ายขวา ยังไม่ล้มตึงนะครับให้เรา มีความหน่วงนะครับ ช่วย safety นะครับโอเค สำหรับการดึงเบาะหลังนั้นดึงอยู่ด้านข้างนะครับให้เอนมานะครับก็ลองดูว่า soft หรือเปล่าแต่ก็โอเคนะครับไม่ตึงตังตึงตัง นะครับพื้นที่สำหรับเบาะแถวที่สามก็ค่อนข้างกว้างขวางนะฮะก็เตรียมไว้สำหรับนั่งสามคนมีที่พนักพิงศีรษะอยู่นะครับอยู่ตรงกลางโดยเก็บไว้ที่ด้านข้าง นำมาประกอบได้เลยนะครับ <laughs> ประกอบผิดนำมาประกอบได้เลยนะครับ จะใหญ่ซะหน่อย ดึงขึ้นก็มีเชือกสีฟ้าอยู่ด้านล่างครับ ก็ห้อยมาตรงนี้นะครับมีที่เกี่ยว กับดึงเส้นสีฟ้าอย่างเดียวนะครับอยู่ข้างล่าง ถูกใจสายแคมป์เพราะว่าเมื่อเราพับเบาะแถวที่สองแล้วแม้ว่าตรงที่นั่งนั้นจะมีความนูนเมื่อเราพับแต่ว่าจะเชื่อมมายังพื้นที่เบาะแถวที่สามเรียกว่าเชื่อมต่อกันยาวเลยไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ ดึงท้ายเบาะแถวที่สามมาเลยนะครับ เราสามารถที่จะปรับเป็นที่เอนนอนได้แล้วด้านล่างนี้ก็เก็บของได้อึ๊บ นะครับความสูงของผมอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรก็จะ มีพื้นที่นอนยาวไปจนถึงด้านบนเลยตรงนี้ผมเชื่อว่าสายแคมป์นั้นเตรียมอุปกรณ์ต่างๆในการเสริมที่นอนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เบาะแถวที่ สาม มีช่อง ยู เอส บี และทั้งสองรุ่นจะมีสวิตช์เปิดประตูสไลด์ด้านซ้ายมือจากเบาะแถวที่ สาม
และไฮไลท์อยู่ตรงนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ ลิตร เป็นเบนซินบล็อกใหม่ล่าสุด
พละกำลังสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร
ขณะที่มอเตอร์ไฟฟ้า e-POWER นั้นให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร เป็นบล็อกล่าสุดเลยครับ เฉพาะ NISSAN SERENA โดยเฉพาะยังไม่ได้ไปอยู่ในรุ่นไหนของนิสสันเลย เคลมอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ สิบแปดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร
แต่สุดท้ายก็ต้องไปทดลองนั่งและทดลองขับ feel การขับขี่ของ e-POWER ใน Nissan Kicks ผมก็ยังจำได้ถึงความเร็วความประหยัดน้ำมันหลังติดเบาะ SERENA e-POWER ช่วงล่างพัฒนาขึ้นใหม่ เพิ่มความแข็งแรงของชิ้นส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความแข็งแรงของเหล็กกันโคลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช็อคอัพใหม่ นั่งสบายไม่เมารถ นุ่มนวลในความเร็วต่ำ ทรงตัวดีในความเร็วสูง SERENA S-HYBRID
เครื่องยนต์เบนซินขนาดความจุ สองจุดศูนย์ ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งนิสสันเรียกว่า S-HYBRID ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อย นิวตันเมตร
ลองขับโดยไม่มีผู้โดยสารน้ำมันเต็มถังในเมืองผสมทางระหว่างจังหวัด
ไฟแจ้งเตือนน้ำมันในถังเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ขณะที่วิ่งมาแล้ว ห้าร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงบนหน้าปัดแสดงอยู่ที่ สิบสองจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร
สรุปน้ำมันถังนี้ขับขี่ทั้งหมดได้ระยะทาง หกร้อยสิบสองจุดสี่ กิโลเมตร สิบสองจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร
กับความจุถังน้ำมัน ห้าสิบห้า ลิตร สมรรถนะการขับขี่แม้ว่าเราจะมองเห็นด้านหน้าเป็นตัวถังทรงสูง แต่เมื่อขับขี่บนทางราบก็มีความคล่องตัวนะครับ ทั้งพวงมาลัยเลี้ยวง่าย smooth การฉีกออกตัวก็ต้องใช้คันเร่งบ้างนิดหน่อยครับ การใช้คันเร่งสำหรับ NISSAN SERENA นั้น ถ้ากดไปปุ๊บ นะมันจะมีแต่เสียงนะครับ รถก็จะเคลื่อนตัวไปข้างหน้าช้า เราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ D กดคันเร่งไปนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดันคันเร่งไป พอได้รอบเราก็ค่อยดันคันเร่งเติมคันเร่งไป รถก็จะเคลื่อนที่อย่างว่องไว ตอนนี้ก็อยู่แต่อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถที่จะใช้เป็นทริคในการเร่งแซงหาพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการเดินทางทั้งครอบครัวครับ แต่ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตนี่ฮะที่ปุ่มที่หัวเกียร์ใช้ในการเร่งแซงด้วยเช่นกัน ถ้าต้องการเร่งแซงแบบ ฉับพลันฉับไวมากๆนะครับ ก็ใช้เกียร์สปอร์ตนะครับ ปุ่มมามีปุ่มอยู่ที่โหมดคันเกียร์หรือว่าลงทางลาดชันที่ไม่ชันมากนะครับ อย่างเช่นสะพานพระรามเก้าอย่างเงี้ยจะเห็นผลเลยว่าดึงชัดเจนแล้วก็มีความ safety ครับ
กล้องมองหลังนั้นสามารถที่จะมองได้ สอง จุดก็คือตรงที่คอนโซลที่บอกมาตรวัดนะครับ จะอยู่ตรงเฉียงไปทางด้านซ้าย รวมถึงเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะขึ้นอยู่ที่หน้าจอหลักด้วยเช่นกันเท่ากับว่ามีอยู่ สอง จุด แต่หน้าจอด้านไกลๆนี่จะมองชัดกว่ามีภาพคมชัดกว่า เพราะว่าหน้าจอมีขนาดเล็ก ส่วนหน้าจอหลักตรงนี้ภาพจะไม่คมชัดนะครับ ก็ต้องสังเกตนิดนึงสำหรับกล้องรอบคัน ระบบเตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง ขอบคุณสำหรับการติดตามผมวิชัยมุนจัด Drive Tripper สวัสดีครับ